City หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะห้าประตูพี่น้องนะ <laughs> แมงวันก็ปาก <laughs> แมงวันบอกเจ้าเบ้าไหลเสียม <laughs> นะพาเบิ้ง Honda City ครับ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบ
ครับ
นะพี่น้องคิดว่าสีคันนี้เป็นสีที่ออกมาจากโรงงาน
อืม
หรือว่าเป็นสีที่ว่ากลับสีและเฮ็ดสีมาไหม
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกัน รถกลับสีมา หรือว่ารถสีเดิมจากโรงงาน
ครับ
นะมาดูกันเทาแลมโบอย่างสวยเลย
อืม
เจ้าว่าสีเฮ็ดมาบ่
สีทำมาจากโรงงาน
ทำมาจากโรงงาน
ครับ ผมมั่นใจ
โตโยต้า
อ่า ซูซูกิครับ
<laughs> มันฮอนได้มันทำมาซูซูกิอะไร
อ๋อ ก็เจ้าไป ไปไอ้โตโยต้าเนาะ ข้อยก็ต้องแข่งนำเจ้าล่ะเว้ย
พี่น้อง
ครับ
คิดว่ารถสีนี้มันทำมาจากโรงงาน
อา ครับ
ผลิตของ Honda หรือว่าทำอู่สีแล้วเอารถธรรมดาแล้วไปกลับสีมา
อืม อืม
พี่น้องคิดเห็นเช่นไร เดี๋ยวจะพามาดู
ครับ
โอ้สีมันงามเลยไหม
อืม
เทาแลมโบ
โอ้ ท่อ ท่อพี่ ผมได้ยินเสียงท่อนี้เบิ้ลตัดใช่ไหม?
ตัดสิครับ
ตัด
เออ
Remap เรียบร้อย
รีแมปหัวเทียน <laughs> สาระเลยไม่ได้เลยช่องกูดิ เลขไม่หนึ่งหมื่นโล หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันโล
ครับ อา ครับ
นะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
อิหยัง
เลขไหม
หนึ่งสามศูนย์หนึ่งแปด
โอเค ตาบ่อยดีวะ
เมื่อกี้ก็ว่า หมื่นสาม แล้วก็ไป หมื่นแปด กูก็เลยงง คือมาขึ้นไวแท้ โอ้ แต่แม่นไมล์ขึ้นไวแท้เนาะ
แอร์ก็เย็นใช่ไหม
อืม
นะนี่ หลวงพ่อโสรส
หือ หลวงพ่ออะไร?
<laughs> ชินบัญชร หลวงพ่อกาโตะเอ้ย หลวงพ่อ เออสั่งเถอะ
เออ
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเล่นนะเดี๋ยวกูจะบาป
พระพุทธชินราช
เออพระพุทธเจ้าโอ้ยหลวงพุ่งหลวงพ่อจะก็รอเลี้ยนหน่อยเสียมเดี๋ยวมันจะบาปขี้กากขึ้นหำมาได้
อืม อุ๊ย เจ้านี่มันลามกจกกะเปดอีหลี
พี่น้องเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อน
ครับ
คิดว่าสีนี้มาจากโรงงาน หรือว่าสีนี้ เอารถเดิมไปกลับสีมา
อืม
มันต้องพิสูจน์
พิสูจน์อีกแล้ว
เพราะไอ้มัน มันต้องลองมันต้องพิสูจน์อะคนอย่างไอ้มัน
ครับ
<laughs> คนอยากรอเกะแหลกมันต้องพิสูจน์
มันบ่ค่อยเชื่อไผ
เออเพราะเสียผู้ไหนครับ นะไอ้ต้องมาพิสูจน์เอง
อา
โอเคไหม
อะไร ดูอะไร
แกะดูดิว่ามันรถมันสีแดงหรือสีขาวกลับมา
อ๋อ
เออ ถ้ารถกลับสีพวกเนี้ยเราต้องดึงพวกนี้ดูว่ามันจะเป็นมันมันจะอะไรมา
อืม
ดูข้างในกาบข้างในโอ้รถเขาไม่ไม่ก็ไปหาแงะหาแงะชัวร์นะเจ้าเลยเนาะ <laughs> เดิมครับพี่น้อง เดิมจริงๆ
เดิม เดิม เดิม
เอฟ ซี ถามว่าอาย เจ้าเพิ่งออกจากถ้ำหลวงมาหรือจังได <laughs> เขามีมาตั้งแต่โดนแล้ว เออ เจ้าเพิ่งออกจากถ้ำหลวงมาหรือยังไง
เจ้าก็ช่างมาเว้าเป็นเรื่องเป็นราวไปเรื่อย
เออรถเขามีมาตั้งนานแล้วพี่พี่เพิ่งรู้เหรอพี่ขายรถพี่เพิ่งรู้เหรอพี่เพิ่งออกจากถ้ำหลวงมาได้ไงเหรอ
เออ เออ
ไอ้บอกว่าเออครับมันมันเพิ่งจะซื้อเข้าคันแรกนะ
ก็เลยไม่แน่ใจไง
ก็แล้วไม่แน่แกก็ต้องสงสัยก็ต้องดูเหมือนกัน
เออส่วน ส่วนมากรถอยู่นี่กลับสีทุกคัน
เออมันก็ต้องดูว่ามันสีแท้หรือมันรถไปทำสีมาหรือมันรถไปทำอะไรมา
เออ
รถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะ
ครับ
หรือพี่น้องคิดเห็นเช่นไรก็คอมเมนต์เข้ามานะห้าประตู หนึ่งจุดศูนย์เทอร์โบ
อาเทอร์โบ
ไม่หมื่นโล
หนึ่งจุดห้าหรือ
ท่อซิ่ง
หนึ่งจุดศูนย์
นะฮะ
หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์
น่าจะหนึ่งจุดศูนย์นะ
หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ
นะสวยงามเพราะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เขาเลิกขายไปแล้ว
เลิกขายแล้ว
ขายดีนะแต่ว่าเลิกขาย
อืม นั่นน่ะสิ ทำไม
ทำไมล่ะ
ทำไมครับ?
ภาษีมันแพงแล้วกำไรมันน้อย <laughs>
อืม
ดูที่หัวน็อตปกติถ้ารถกลับสีพวกนี้หัวน็อตมันต้องถอด
ครับ
แต่นี่สีเดิมจากโรงงานโอ้รถใหม่ใช่ปะ
ใหม่กริบเลย
ดูดิ
อา
สวยงาม
สวยงาม สวยจริงๆ
โคตรใหม่
ครับ
และที่สำคัญน็อตไม่ขยับสักตัว
ไม่ขยับเลย
โอเค
เออ
เป็นที่สรุปหรือยัง
ที่สรุปว่า
คารถคันนี้
กลับสี
กลับ <laughs> สีเดิมจากโรงงานหรือว่ารถกลับสีมายังไม่สรุปต้องดูของเครื่องก่อน
อ๋อ ครับ
เฮ้ยดูตรงนี้ <laughs> ต้องวนไปเปิดใหม่อีก <laughs>
บ่เบิ่งแม่มันแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งของเครื่องเดี๋ยวก็รู้นะดูจากแผ่นเพจ
ครับ ระบุสี
ไม่ถ้ารถทำสีมามันต้องต้องปิดตอนต้องปิดแผ่นเพจมาแล้วก็จะมีสีมันก็จะปิ้นออกมา
อา อ๋อ
เออแต่อันนี้ไม่มีการปิด
ครับ
ก็เหมือนกับผู้หญิงที่ไปทำแล้วเสริมมามันก็จะปิ้นออกมา
อ๋อ โอ๊ย เจ้านี่เนาะ
<laughs> นี่คือประสบการณ์จริง
ครับ
ในการดูรถ
อ๋อ นึกว่าดู ดูแนวปิ้น ๆ
กูลูกค้าเขาจะด่ากูเอาเนี่ย รีวิวรถอย่างเขาป้าเขาเมี่ยงเขาดอนไปหมด
บ่ได้เบิ่งรถ เลย
ดูเครื่อง
โอ๊ย
รถคันนี้น็อตไม่ถอดทุกตัวเลยเห็นไหมพอน็อตไม่ถอดนะ
อืม ครับ
ฝากระโปรงก็ไม่ถอดนะ
ครับ
รถกลับสีแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
นะดูดิติ๊กกุ้งติ๊กเกอร์อยู่เครื่องโคตรใสเลย
โคตรใสอะ
ถ้ารถกลับสีแล้วหัวน็อตไม่ถอดนี่ก็เป็นไปไม่ได้นะ
ไม่ได้ ๆ
นอกจากท่านอ่าบ้านจะเป็นเอ่อเอ่อเป็นถังสีแล้วก็ขับรถเข้าไป
ครับ
<laughs> แล้วขับรถแล้วชุบสีแล้วก็เอามาตากแดดเออ <laughs> บอกปันนี้ยากอีกแล้ว
โอ๊ย เว้า เว้าปานไอ้ขนมปังชุบแป้งทอดแท้เนาะ
<laughs> คิดพี่น้องคิดภาพ
ครับ
นะถ้ารถคันนี้จะกลับสีจริงๆ
อา
แล้วจะไม่ถอดหัวน็อตถอดฝากระโปรงถอดประตูหรืออันนั้นอ่ะมันจะต้องผสมสีเป็นถังเลย
ครับ
เป็นถังหรือเป็นอ่างเลย
อืม
เป็นอ่างก็เหมือนกับไก่ทองครับที่เข้าไปชุบอ่าไปชุบทองชุบอ่าใน
อืม อืม
<laughs> ในร่างทองไก่ทองอ่ะ
อันนั้นมันพระสาง
<laughs> ภาษาบอก <laughs> คนละเรื่องกัน
โอ๊ย
อันนี้ภาษาเหรอโอเค
เออ โอ้ยเรียนโรงเรียนไหนเนาะ
อ่าในนั้นมันมันถึงจะไปถอดหัวน็อตแต่อันนี้คือหัวน็อตไปถอดก็แสดงว่ารถคันนี้
อ่า
สีเดิมจากโรงงานเป็นสีเทาแลมโบจากโรงงานโอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าเถียงกัน
อืม อืม โอเค
เอาออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีกล่องฟรีจัดฟรีโอนกับค่างวด
โอ้ย
หกพันนะพี่น้องหรือผ่อนค่างวด <laughs> หกพันปีแรก ปีที่สองวันหนึ่งหมื่น
โอ้ยเจ้านี่เนาะอ้าย
เรียนหมื่นเดียวเอาดิไม่บ่
ไม่แห้ง
เออผู้ใดบ่เสียว่าสีแท้ก็ไปถามศูนย์รถพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวไอ้เบิ้งเลยน่าจะแท้นะ
แท้แท้แท้
เออเพราะไอ้เพิ่งออกจากถ้ำหลวงมาก็เลยไม่ค่อยได้ติดตาม
แม่น โอ้ยเจ้านี่ เกินมนุษย์เกินมานะ
อ้าววิธีการจองครับ แอดไลน์ที่นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาก่อนใดเขาจะติดฝาโฟกัน
อืม
วิธีการจอง แอดไลน์ที่นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้วพี่
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
โอ้โหพิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไปไวรุ่น แก้ว